สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะปูนะคะจะพาเพื่อนๆนะคะมาอัปเดตนะคะดูการเปลี่ยนแปลงของบ้าน ที่ปูทำการรีโนเวทกันนะคะ วันนี้เป็นวันที่ทางช่างเขามาดีไซน์นะคะออกแบบแล้วก็ตกแต่งภายในให้เรานะคะ แล้วปูก็ได้มีโอกาสนะคะได้เข้ามาถ่ายทำวิดีโอให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆความเปลี่ยนแปลงหลังจากที่ปูทำคลิปครั้งที่แล้วนะคะไป ก็คือปูได้ทำความสะอาดบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ส่งให้กับทาง ผู้ขายนะคะที่เป็น dealer ให้กับทางครอบครัวปูนะคะ แล้วหลังจากนั้นทาง dealer เขาก็ติดต่อกับช่างที่ จะมาดีไซน์บ้านให้เราแล้วก็มาลงอุปกรณ์ในการตกแต่งพร้อมที่จะประกาศให้ลูกค้าเข้ามารับชมบ้านของเรานะคะเพื่อนๆนี่นะคะภายในห้องครัวเขาก็จะมีการตกแต่งเล็กๆน้อยๆนะคะเพื่อนๆ บริเวณห้องครัวนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆดูความเปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วหลังจากตรงนั้นนะคะที่ปู บอกเพื่อนๆนะคะว่าเป็นห้องครัวนะคะเขาก็มา set up เก้าอี้ทานข้าวให้เรานะคะพร้อมกับนำถ้วย นำชามแล้วก็พวกแก้วไวน์อะไรต่างๆนะคะมาตกแต่งให้เรานะคะ เนี่ยนะคะมันก็จะดูให้บ้าน มีมูลค่าขึ้นนะคะเพื่อนๆแล้วก็สวยขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นทางด้าน kitchen นะคะก็คือทางด้านห้องครัวนะคะเพื่อนๆเขาก็จะมีวอลเปเปอร์มาติดฝาผนังให้เราพร้อมกับ set up โต๊ะแล้วก็เก้าอี้ ทานข้าวให้เรานะคะเพื่อนๆ ดูทางด้านห้องครัวไปกันเรื่อยๆก่อนนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะบริเวณห้องครัวนะคะ ปูก็จะพยายามหมุนกล้องให้ทั่วห้องครัวนะคะ ที่เขา set up ให้เราก็จะมีลักษณะ เป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆก็คือเล็กๆน้อยๆแต่ก็คือทำให้ห้องครัวมีความสวยขึ้นนะคะแล้วก็ส่วนนี้นะคะปูจะพาเพื่อนๆเข้ามาดูห้อง living room นะคะก็คือจะเป็นห้อง นั่งเล่นนะคะในโซนที่เราเปิดประตูทางด้าน ที่จอดรถนะคะเข้ามาในบ้านนะคะก็จะเป็นห้องนั่งเล่นสำหรับครอบครัวนะคะโซนนี้ เพราะว่ามันจะอยู่ทางด้าน ข้างหลังบ้านนะคะ โซนนี้ส่วนใหญ่ก็คือ คนในครอบครัวก็จะมานั่งดูโทรทัศน์กันนะคะเพื่อนๆแล้วก็คุยสนทนาปราศัยกันภายในครอบครัวนะคะโซนนี้เขาก็จะมาตกแต่งให้เรา เขาตกแต่งไม่เยอะนะคะเพื่อนๆแต่มันก็ดู ให้ห้องนี้ น่าอยู่ขึ้นนะคะเพื่อนๆเราจัดแบบนี้นะคะไม่ต้องจัดให้มันรกมากมายก่ายกองนะคะ เวลาทำความสะอาดก็ง่ายต่อ การทำความสะอาดนะคะ เห็นไหมคะมีโซฟามาตั้งแล้วก็มีเก้าอี้มา ทางด้านนี้ก็คือจะเป็น living room หรือห้องนั่งเล่น โซน ทางประตู โรงจอดรถนะคะ ปูก็จะพยายามถ่ายให้เพื่อนๆดูรอบๆนะคะในแต่ละโซนในแต่ละโซนนะคะ หลังจากนั้นนะคะปูจะพาเพื่อนๆนะคะเดินกันไปต่อค่ะผ่านห้องครัวอีกครั้งหนึ่งค่ะเพื่อนๆผ่านมาที่ห้องครัวนะคะ แล้วก็จะพาเพื่อนๆนะคะเข้ามาทาง ห้องนั่งเล่นนะคะ ตรงนี้นะคะก็คือจะเป็นห้องรับรองแขกนะคะหรือห้องนั่งเล่นอีกห้องนึงนะคะแต่จะเป็นโซน ทางประตูทางด้านหน้านะคะทางเข้าทางด้านหน้านะคะ โซนตรงนี้นะคะเราจะเปิดประตูทางด้านหน้านะคะโดยที่จะไม่ผ่านกระดาษนะคะเพื่อนๆเขาก็จะเซต เก้าอี้โซฟานะคะส่วนใหญ่ประตูทางด้านนี้หรือห้องรับแขกทางด้านนี้ก็จะเอาไว้รับรองลูกค้าหรือ รับรองแขกนะคะที่มาเยี่ยมเยียนบ้านเรานะคะโซนตรงนี้จะเป็นโซนหน้าบ้านเขาก็จะ ตกแต่งให้เราพร้อมโซฟาแล้วก็เก้าอี้นะคะแล้วก็ set up ต่างๆให้เรา มันก็จะดูโปร่งโล่งสบายนะคะเพื่อนๆมันก็จะอีกสไตล์หนึ่งนะคะเพื่อนๆก็ดูไปเรื่อยๆนะคะ ทางด้านบริเวณโซนห้องรับแขก ถัดจากห้องรับแขกห้องนี้นะคะเดี๋ยวปูจะพาเพื่อนๆนะคะเข้าไปชมทางด้านห้องนอนแล้วก็ห้องน้ำกันนะคะเพื่อนๆนี่นะคะก็คือเราเดินเข้ามานะคะสองประตู ทางห้องนอนห้องเล็กนะคะทางด้านซ้ายมือนะคะอันนี้ก็คือเขาจะปิดไว้นะคะโดยที่เขาไม่ได้ทำการตกแต่งอะไรนะคะโดยเขาจะทำการตกแต่งที่ห้อง นอนใหญ่ของเรานะคะก็คือให้ลูกค้าได้ดูนะคะว่าการจัดเตียงนอนในลักษณะแบบนี้แล้วก็แบบ set up สิ่งต่างๆในห้องนอนนะคะเพื่อนๆมีเตียง แล้วก็มีโต๊ะ มีโคมไฟนะคะเล็กๆน้อยๆนะคะก็คือห้องนอนก็จะดูโปร่งโล่งสบาย เช่นกันค่ะเพื่อนๆ จัดแค่นี้มันก็ดูสวยดูหรูแล้วนะคะเพื่อนๆโดยที่ว่าไม่ต้องตกแต่งอะไรมากมายก่ายกองนะคะ นี่ก็คือจะเป็นทางด้านบริเวณห้องนอนนะคะ ถัดจากห้องนอนห้องนี้นะคะก็จะเป็น ห้อง อาบน้ำนะคะเพื่อนๆ ห้องอาบน้ำห้องส้วมก็คือจะเป็นห้อง เดียวกันเลยนะคะนี่ค่ะก็คือตรงนี้ก็คือจะเป็นประตูทางด้านห้องนอนนะคะเราสามารถเปิดเข้าไปที่ห้องน้ำได้นะคะเพื่อนๆ เขาก็จะตกแต่งโดยนำมา จากกันดอกไม้มาประดับให้เรานะคะ แล้วก็มี ผ้าขนหนู แขวนไว้ให้เราอีกทางด้านหนึ่งนะคะเพื่อนๆแค่นี้ก็จะดูห้องน้ำสวยแล้วค่ะเพื่อนๆเพราะว่าห้องน้ำนี่ก็คือ ทางเรานะคะจะได้ ทางปูเปลี่ยนแปลงให้เขาเยอะเลยนะคะเพื่อนๆ โดยการติดตั้งซิงค์น้ำแล้วก็โถส้วมใหม่ให้เขานะคะแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ นี่ค่ะ พื้นเราก็เปลี่ยนใหม่นะคะห้องน้ำนี่เปลี่ยนใหม่เกือบหมดเลยนะคะ ถัดจากห้องน้ำก็เป็นห้องนอนก่อนที่ปูจะพาเพื่อนๆนะคะไปดูทางด้านหลังบ้านนะคะเพื่อนๆ ปูก็ถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะภายในห้องน้ำแล้วก็ห้องนอน หลังจากนั้นปูก็จะพาเพื่อนๆนะคะไปชมบริเวณทางด้านหลังบ้านนะคะเพื่อนๆ พอเราผ่านทางห้องนอนมาเรียบร้อยเราก็จะเห็นทาง ห้องนั่งเล่นถัดจากห้องนั่งเล่นนี้ก็คือจะเป็นห้องครัวนะคะเพื่อนๆถัดจากห้องครัวนี้เราก็สามารถเปิดประตูออกไปข้างนอกได้นะคะเพื่อนๆส่วนใหญ่คนที่นี่นะคะช่วงหน้าหนาวเขาจะอยู่ในบ้านซะส่วนใหญ่นะคะเพราะว่าข้างนอกมันหนาวไม่สามารถออกไปนั่งเล่นได้นะคะเพราะว่าที่นี่หนาวหนาวมากค่ะเพื่อนๆแต่ถ้าเป็นหน้าร้อนนะคะก็คือส่วนใหญ่เขาก็ จะออกไปนั่งเล่นแล้วก็นั่งทำบาร์บีคิวหรือ มีปาร์ตี้ที่หลังบ้านนะคะเพื่อนๆเขาก็ จะ set up เก้าอี้ให้เรานะคะมี2แบบนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ช่วงหน้าร้อนนะคะบรรยากาศข้างหลังบ้านจะดีมากเลยค่ะ จะมีต้นไม้นะคะเขียวไปหมดเลยนะคะเพราะว่าอากาศมันจะอุ่นขึ้นนะคะแล้วก็จะมีดอกไม้นะคะแล้วก็ต้นผลไม้ต้นแอปเปิลก็จะขึ้นนะคะมันจะงอกขึ้นมาโดยอัตโนมัตินะคะแล้วก็มีลูกเต็มเลยนะคะ ลูกมันก็จะสีแดงๆแล้วดอกไม้ต่างๆก็จะออกดอกให้เราเห็นนะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆข้างหลังบ้าน มันก็เป็นธรรมชาติดีนะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะมีนกมีกระรอกมาวิ่งให้เราเห็น สายๆหน่อยหรือช่วงแดดร่มลมตกนะคะเราก็มานั่ง แล้วก็ดูสัตว์แล้วก็ดูนู่นดูนี่ไปนะคะก็เพลิดเพลินไปอีกแบบหนึ่งนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะเพื่อนๆดอกไม้ก็เริ่มผลิดอกแล้วนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าอากาศมันจะเริ่มอุ่นแล้วค่ะ ส่วนทางด้านนี้กระดาษนะคะเพื่อนๆ กระดาษนี่ก็คือเราไม่ได้ตกแต่งอะไรเลยนะก็คือปล่อยโล่งแล้วก็คือคงสภาพเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าตรงนี้ก็คือจะเป็นที่จอดรถนะคะเพื่อนๆ ส่วนใหญ่คนที่นี่เขาก็จะขับรถเข้ามาจอดข้างในนะคะบางทีที่นี่อากาศมันหนาวแล้วก็ฝน ส่วนใหญ่จะเป็นฝนนะคะเพื่อนๆเขาก็จะขับรถเข้ามาในกระดาษนะคะ กระดาษนี้เขาก็จะใช้รีโมทเปิดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนข้างใน โอเคค่ะเพื่อนๆคลิปนี้นะคะปูก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าหลังจากที่ปูทำความสะอาดกันเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ได้ส่งมอบให้กับทาง dealer นะคะ dealer ก็จะติดต่อ กับทางพวกดีไซน์ออกแบบนะคะเขาก็มาตกแต่งภายในให้เราพร้อมที่จะให้ลูกค้าเข้ามาเยี่ยมชมบ้านของเราแล้วนะคะเพื่อนๆ หลังจากนั้นถ้ามีลูกค้าหรืออะไรเขาก็จะผ่านทาง dealer นะคะ dealer จะพาเข้ามาชมนะคะแล้วก็ ถ้าเกิด ได้รับข่าวดีหรืออะไรเงี้ย dealer เขาก็จะติดต่อกับเรามานะคะเพื่อนๆนี่ค่ะนี่ก็คือจะเป็นการซื้อขายบ้านในอเมริกาที่ปูรู้คร่าวๆในลักษณะแบบนี้นะคะ เราติดต่อทาง dealer นะคะเพื่อนๆ dealer เขาจะทำให้เราหมดเลยค่ะ เนี่ย หลังจากนี้ปูก็จะ คอยดูอยู่ที่บ้านนะคะคอยรับฟังข่าวดีนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆคลิปนี้ปูก็คงจะฝากเพื่อนๆ ไว้แค่นี้นะคะเพื่อนๆ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะเพื่อนๆเจอกันคลิปใหม่นะคะเพื่อนๆทิ้งท้ายด้วยภาพต่างๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ โอเคค่ะขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่กดติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่อง ปูไทยสะใภ้อเมริกานะคะ เดี๋ยวหลังจากที่ ปูขายบ้านกันเรียบร้อยแล้วนะคะมันก็จะเข้าสู่หน้าสปริงแล้วก็จะมีดอกไม้นะคะแล้วก็ผลไม้ให้ปูเก็บนะคะรวมกับการที่ พวกปูได้ออกหาเห็ดหาหอยกันนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวปูจะอัปเดตคลิปต่างๆนะคะหลังจากที่ปูได้ออกทำการ ไปขุดหอยหรือหาผลไม้กันนะคะหรือไปหาเห็ดเดี๋ยวปูจะลงอัปเดตให้เพื่อนๆดู เรื่อยๆนะคะ โอเคค่ะบ๊ายบายนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ